อันนี้เสียง clean chorus วันนี้ พี่ยุทธมาใช้บริการอีกแล้ว ยังไม่จบก็ไม่จบ
วันนี้มาหาอาจารย์จิมมี่หมอจิมมี่
<laughs> อ่า ไม่จบไม่จบ เนี่ยครับนี่นี่เนี่ย ต้องพาตู้แอมมาเอง <laughs> ไม่งั้นไม่จบ อันนี้เป็นเสียง clean สำหรับ picking
วันนี้พากีตาร์มาหาหมอจิมมี่
ครบเซตเลยครับอุปกรณ์ชุดใหญ่เลยแต่ก่อนพาเอฟเฟกมาตัวเดียวตัวนี้ไม่จบ <laughs> ต้องพามาใหม่ อ่าอันนี้จะเป็นเสียง clean คอร์ด เอา พอได้เล่นกันอันนี้เป็นเสียง overdrive เป็นแต่อ่อนๆนะครับเป็นเสียง overdrive แล้วก็มี overdrive solo เสียงพุ่งมาถึงคอนเลย
เอาแบบแสบดาบเลย
แสบดากกี้ไม่ออกเลย ไอ้ต้องเป็นระดวงเลยนะวะ กินแกงวัวมาก อ่านี่ก็จะเป็น
อาจารย์จิมมี่นะครับผมนะวันนี้
เรียกใช้บริการได้นะครับ
เจอเจอกับอาจารย์จิมมี่ได้ที่วันวานเก้าศูนย์นะ วันวานเก้าศูนย์แต่ไม่ใช่วันวานนะครับผมนะ
ก็เล่นวาไรตี้เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นเสียงแตกแบบร็อกๆนะ
อ่า
เป็น distortion
ติดต่ออาจารย์จิมมี่ก็ไปที่ร้านวันวานได้นะครับผมนะ
ต้องการคำแนะนำปรึกษาเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือก็อยากให้ผม ช่วยปรับให้ก็ได้ครับไม่หวงวิชาครับ
อ่า
เวลาเจอหน้าก็เลี้ยงเหล้าก็พอ เอาขอเมาเดียว อันนี้ก็จะเป็น เสียงคอร์ด เป็น power chord เป็น rhythm แล้วก็เป็นโซโล่ คือของเขาทำมาดีแล้วครับมันอยู่ที่คนปรับนะครับอยู่ที่เราปรับ
อ่า
sound อยู่ที่มือเราก็ทำมาเราสามารถจะกดได้หมดนะครับผมที่เขาทำมาไม่เสียหาย
อ่าอุปกรณ์อุปกรณ์เรือนแสนคุณเล่นไม่ได้เรื่องก็แค่นั้นนะครับผมนะ
มัน คน คนคนที่เขาออกแบบมาเขาคิดมาดีแล้วอยู่ที่คนเล่นอย่าไปโทษว่าเอ่อเครื่องมือไม่ดีจริงๆไม่ใช่
อืม อุปกรณ์ราคาหลักพันเดี๋ยวทำให้เป็นหลักแสนได้นะครับ
นี่นี่ครับดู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 ตู้นี่ครับตู้เล็ก record นะครับไม่ใช่ตู้มาชงมาจงไม่ใช่ตู้นี่นี่นี่
เออ
record นะครับซาวออกมาตู้ record Mooer G G E ร้อยเอ่อ
เออ เออไม่ถึงสองพันครับผม
ราคาสองพันกว่ามือมือสองมือสองพันกว่าบาทนะ แต่กีตาร์ก็ใช้ได้เลยนะอ่าตัวตัวหลักๆก็คือกีตาร์
เออ
นี่สายแจ็คธรรมดานะครับนี่ไม่ใช่สายแจ็คเส้นสามสี่พัน สายสัญญาณก็มีแต่ว่านี่ก็
อุปกรณ์ อุปกรณ์หลักพันแต่ทำให้เป็นหลักแสนได้นะครับ
โอ้หลักหมื่นก็พอ ไม่ใช่ว่าสามหมื่นทำเหลืออยู่สามพัน อ่าครับนี่ก็รีวิวคร่าวๆแล้วก็ให้พี่ยุทธเออ
อ่า อ่า โอเคครับขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาจารย์จิมมี่นะฮะ
โอเค ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันวานเก้าศูนย์ครับติดต่อได้เลย
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับ